สวัสดีครับ ช่องคนโนนเหลี่ยมครับ มื้อนี้อยู่เสียงแหบครับ เสียงแหบ อากาศเย็น <coughs> ขอโทษครับ มื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะครับกลับบ้านปีใหม่ กะสิมาเฮ็ด เมนูเป็ดย่างให้เบิ่ง เป็ดย่างคือเก่าครับ เป็ดหลายอยู่บ้าน เสียงแหบ เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับ มาครับ ได้เป็ดมาก็สิมาปิ้งครับ เป็ดย่าง ย่างเกลือคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป็ด ว่าหลายบ่หลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เอานี่ครับพามาเบิ่งเป็ด เป็นหยังคนโนนเหลี่ยมคือย่างเป็ดดูถูดูแท้ นี่แหละครับ เป็ด เป็ดหลายครับ สิลาบ สิปิ้ง สิแกง นี่แหละครับ เป็ด เป็ดหลาย เครื่องกับผมมีอย่างไรนะครับ มี กระเทียมมีมะแขวน มะแขวนนี่นะครับ พอดี พี่น้อง เราเป็นคนเหนือเรามีมะแขวน แล้วก็พวก ผงชูรส รสดีครับแล้วก็งวนเชียงกระเทียม เดี๋ยวเรามาโขลกกันก่อนครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องกัน อันนี้ใส่เกลือไปแล้วนะครับ เกลือ <coughs> ใส่เนื้อน้อยให้มันหอมครับ แข็ง ให้มันหอม กระเทียมเป็นกระเทียมกลีบใหญ่ครับ ใส่เบิดเลย แล้วก็ ใส่รสดีอีกหน่อยนัวนัว ผงนัวครับ เพื่อความนัว เดี๋ยวมาตำเครื่องกันเลยครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ สั่นหนึ่งมาด้วยครับกล้อง โอ้ ครับ ตำเครื่องเสร็จแล้วก็มาหมักด้วยครับ หมักไว้สิหมักทิมมายักน้อยครับเดี๋ยวไปย่าง กินจักน้อยนี่แหละครับ มื้อนี้ก็ วันที่ ยี่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าธันวาก็ <coughs> ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่พร้อม เสียงแหบครับ พันหาเป็นเหตุสังเกตได้เสียงแหบเลย เดี๋ยวเราจะหมักทิมไว้นะครับ หอมนะครับหอม ขออนุญาตใส่มือนะหมักหมัก นี่หมักทิมไว้ครับ เดี๋ยวไปย่างกัน ก็สิอยู่บ้านฮอดพุ่นครับวันที่สามหยุดปีใหม่ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวรอไปย่างนะครับเดี๋ยวมักที่มันก่อน
ถ่ายรูปกันนี่
เตรียมย่างนะครับ เป็ดเป็ดย่างนี่มีเป็ดย่างกับ ต้มไก่ครับ มีมีมีสองเมนูครับมื้อนี้
ตัดต่อไว้
ขึ้นย่างนะครับ เป็ด เป็ดย่างหมัก อร่อยอร่อยเย็นนี้ อืม ย่างแป๊บเดียว เหลืองเลยครับ ย่างแป๊บเดียวเหลือง หมักได้ที่ น้องก็น้องน้องเล็ก น้องเล็กพ่อค้ากำปั้น มาช่วยทำกับข้าววันนี้ น้องเล็กจะเป็นคนทำต้มยำไก่ครับ ส่วนคนโนนเหลี่ยมก็ เป็ดย่าง เราล่างมือมาเลย กินดีครับ <coughs> ตอนแรกกลับมาบ้านว่านึกว่าจะหนาว ไม่หนาวครับแต่อากาศอากาศพอดี พอดีปาร์ตี้ปีใหม่ ไม่หนาวไม่ร้อน อย่าลืมนะครับกด ติดตามช่องคนโนนเหลี่ยมด้วยนะครับ <coughs> เสียงแหบมาก กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ชมคลิป ใหม่ๆ หรือจะพาไปไหนหรือจะพากินก็จะ ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราก็จะรอเป็ดสุกก่อนนะครับ
เดี๋ยวยูทูบเบิ่งยูทูบ
เมนูนะครับเมนู เป็ดย่างครับ ต้มไก่ครับ
ผมก็จะส่งปล่อย
ต้มไก่ ก็ ฝากติดตามช่อง คนโนนเหลี่ยมนะครับ
นี่เดี๋ยว
ช่องเล็กๆน้อยๆ
ที่จะราคาวัววันนี้เลย
ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับช่องคนโนนเหลี่ยม อันนี้
ราคาวัวมือนี่แหละ
เออเด็กพระลานชัย ไก่โนนเหลี่ยม เฮ้ยหมอนั่นซื้อหยังวะ หมอเสือแดงๆจักเป็นคนทางใดเพิ่นนั่น ฝากติดตามช่องคนโนนเหลี่ยมด้วยนะครับช่องเล็กเล็กน้อยๆขอบคุณหลายๆครับ